ครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผมมาครับผมวันนี้นะฮะมีรถเข้าใหม่นะฮะ พรเลิศการท่องเที่ยวนะครับรถคันนี้ ได้มาไม่ไกลครับ รถอยู่กุมลาไสยนี่เองนะครับวิ่งไปประมาณแปดกิโลนะครับคันนี้ นะฮะ วิ่งไปซื้อนะครับช่องมาวินไปซื้อมานะครับพอดีผมติดภารกิจตรง แถวภาคกลางครับ ทรงนางพญาครับ ตัวถังสเตนเลส นะ ลักษณะนี้น่าจะเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับผมยังไม่ได้ดูเลยนะ นะฮะมีช่องระบายอากาศอย่างนี้นะครับ น่าจะอยู่ตรงนี้ครับช่วงล่าง แซด เอ็ม ด้วยครับ นี่ฮะ คนไม่ค่อยเล่นกันนะทรงนี้นะครับ ชั้นคืบ ทรงนางพญา นี่ฮะ โอ้มีสุดสาครด้วยครับ กราสินเรานี่เอง นี่ฮะ อันแน่ พอเปิดคลิปมาก็มีเสียงเลยนะครับ <laughs> ขออนุญาตรับโทรศัพท์ครับ นะฮะต่อครับ เดี๋ยวมาดูกันครับเครื่องตัวนี้นะ เครื่องนี้ตัวนี้น่ะ น่าจะ ตัวเป็นตัวที่สองนะครับที่ได้มาครับ น่าจะเป็นตัวที่สองที่ได้มา เป็นเครื่อง ISUZU สามร้อยหกสิบ ตัวนี้นะครับเป็นสามร้อยหกสิบเป็นตัว หก ดับเบิลยู เอ นะฮะ เปิดได้ไหมเนี่ย เปิดดูเครื่องก่อน นี่ฮะ โอ้ นี่ครับ เทอร์โบใหญ่ๆเลย โอ้โหเครื่อง หม้อน้ำสองตัวเลยมั้งเนี่ย หม้อน้ำอยู่ข้าง เกือบทุกคันแล้วครับเจ๊ โชคตายหมด โอ้ยางตัวนี้สวยมากเลย โอ้โห จำลึกเลย ข้างหลังเป็น ตุ๊กตาแหนบของเบนซ์แต่ข้างหน้าเป็นของอีซู นะฮะ โอ้หม้อน้ำสองตัวจริงๆด้วยนะครับฮะ มีอินเตอร์ด้วยครับตัวนี้ หก ดับเบิลยู เอ ครับ นี่ฮะไฟ โอ้ น้ำรั่วน้ำรั่วครับ น่าจะได้ตัดนะครับคันนี้ไม่ค่อยมีคน เอาไปเล่นหรอกนะฮะ นี่ครับขยงขยาย ขายดีอันดับหนึ่ง เบรกแห้งวะเนี่ย เบรกน้ำมันครับ เดี๋ยวค่อยมาฟังเสียงเดี๋ยวมาดูอาการครับ รถคันนี้นะครับ คือ น้ำมันดันนะครับช่องมาวินว่าน้ำมันดันนะครับ แต่ก็ขับมาได้ครับเพราะมันอยู่ไม่ไกลครับเดี๋ยวเรามาดู นะว่าน้ำมันดันอาการน้ำดัน ตอนไปสตาร์ท เราจะสังเกตยังไงนะครับ ว่า น้ำมันดันแบบไหน ฟุกมาแล้วครับ <laughs> โอ้โหแบต กัน นี่ฮะ สังเกตดูครับ ถ้าลักษณะนี้ก็ อาการ น้ำดันครับ นี่ ขนาดมีท่อพักนะครับเนี่ย เกาะยังไงเนาะเกาะก่อน เออโอ้ โอ้แม่นมาเนี่ย คือมินครับปะเฮ้ย คอขาดเลยนะเนี่ย เนี่ยฮะ โอ้เดี๋ยวฮะ หก ดับเบิลยู เอ ครับ หก ดับเบิลยู เอ หนึ่งครับ ปั๊มสาย มุดเข้าไปได้ไหมเนี่ย มาดูเกียร์ก่อน นี่มีที่ล็อกมัน โอ้โชคไม่ดีสักอันเลย อันตรายครับ เดี๋ยว อึ๊บ แปลง เซนเตอร์ครับ ให้มันสั้นลง ว่ามันจะชนตรงนั้นนะฮะ อ่ะเดี๋ยวรับโทรศัพท์เครื่องนี้ก่อน มาต่อ เนี่ยสายเข้าสามสายแล้ว คลิปนี้ เกียร์เป็นตัวไหนครับ อ๋อเป็นเกียร์ของมันเลยครับ หก ดับเบิลยู เอ ครับ มาเดี๋ยวมาลองฟังเสียงครับ อาการน้ำดัน ภายในยังไม่ได้ดูภายในเลย โอ้โหมิกครับ โอ้โหหม้อแปลงสองตัวสามตัว พัดลม นี่ฮะ ภายในก็ประมาณนี้ครับ ภายในไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับ มีตัวขอบผู้โดยกัปตันด้วย ทรงนี้ โอ้เริ่มร้อนแล้วครับ ข้างหลังมันจะยกระดับขึ้นนะครับเห็นไหม ไว้นั่งนะครับ โอ้ไซเรน เนี่ยรถอยู่ไม่ไกลครับ โอ้โหมีทีวีด้วยครับ ต้องระวังครับขึ้นรถบัส แตกนะครับเนี่ย หัวนะครับหัวแตกนะเนี่ยลุกขึ้นเนี่ยผมว่าต้องมีคนโดนล่ะเนี่ยลักษณะนี้ ปกติ ไม่ค่อยมีครับ ทีวี ทรงแบบนี้ทีวีข้างหลัง นี่ฮะเครื่อง เปิดได้ไหมเนี่ยน่าจะเปิดไม่ได้ครับ เพราะเขายิงน็อตไว้แล้วนี่ น่าจะได้ขันน็อตครับ มา เดี๋ยวฟังเสียงครับ น้ำดันเป็นลักษณะแบบไหน อ๋อไฟ จี พี เอส ติดตลอดเลย ลมรั่ว วางแล้วมั้ง ป๊อกแป๊กตัวไหน โอ้ เอานึก นึกว่าไม่ลืมปิดปอกแป๊กไว้ โอ้โหเสียงนิ่มมากเลย โทรศัพท์มาอีกแล้ว อ่า อ่ะเดี๋ยวรับโทรศัพท์ก่อนครับ โอ้โหสี่สายแล้วครับคลิปนี้ <laughs> โทรศัพท์ อ่ะเดี๋ยวมาดูครับอาการน้ำดัน แต่เครื่องโอ้นี่เหมือนเดิมเลย เครื่องดีเลยโอ้เสียดายมากเลย เติ มยังไงในน้ำ อ่ะเดี๋ยวเติมน้ำใส่ก่อนครับเดี๋ยวหาน้ำมาเติมก่อน มา เติมเต็มแล้วครับ ไปเร่งดูดิ บางทีมันเครื่องมันอาจจะดันออก เฉพาะ ตรงที่เราเติมน้ำล้นนะครับ มันไม่ได้ดัน แบบน่าเกลียดอย่างนี้นะครับ โอ้ ควัน โอ้มีตัวนี้ด้วยครับ ล็อกเบรก <laughs> นี่ฮะ นี่ อะไรกันครับเนี่ย อันนี้อะไร เดี๋ยวนะ โอ้ควัน สุดยอดพลังควันเลย อือหือ โอ้โหยังไม่จางเลย โอ้โหดูครับน้ำ น่าจะอาการหนักอยู่ครับ น้ำล้นออกมาหมดเลย แต่เครื่องแห้งเขาล่อเลยอ่ะเครื่อง ถ้าแก้ตรงน้ำเนี่ยแก้ยากอยู่ มันไม่มีคนเร่งให้นะ เดี๋ยวเร่งข้างในดีกว่า จะเป็นลักษณะไหน คันเร่งก็หาไม่เจอ เดี๋ยวเติมน้ำเข้าไปอีกดิ โอ้ โอนเดียวครับ ถ้ามีใครเร่งให้ อันนี้สายคันเร่งหรือสายอะไรเนี่ย โอ้สายดับอีก ตรงนี้ หาสายคันเร่งไม่เจอครับ นะ เห็นว่าอาการน้ำดันนะครับคันนี้ อ่ะ เดี๋ยวมาแยกอีกชิ้นส่วนอีกทีนึงครับ โอ้ ควัน เร่งอีกทีนึงครับ โอ้ควัน ยอดพระเจ้าคอสเลย ดับตรงไหนบุ อ่ะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ครับคันนี้เครื่องอย่างใหญ่เลย นะฮะแต่ไม่ผ่านครับ น้ำดันครับ อ่าไม่ใช่น้ำหกนะเนี่ยตรงนี้ น้ำมันดันครับ นะฮะ เดี๋ยวมาลองอีกที่นึงนะให้เขาตัดออกก่อนแล้วมาลองรันน้ำน้ำดูครับ อันนี้ยังไม่แน่ชัดนะครับเพราะว่ามันขับมาระยะใกล้ครับแต่ ลักษณะก็น่าจะเอาการอยู่ครับนะฮะดูคราบสกปรกนะครับ ไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผม กับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ คิดจะซื้อคิดจะขายคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ โอ้ ประตูนี่ แจ๋วเท่าไหร่ ยืนออกข้างนอกเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์คิดจะซื้อคิดจะขายคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับฝากไว้ด้วยครับนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะไปคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าครับ เดี๋ยวมาดูคันนี้ครับ เข้ามาใหม่ครับ